เงาในกระจก คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก แนนกลับจากทำงานดึก พอเปิดประตูห้องเช่าเข้ามา ก็รู้สึกว่าบรรยากาศแปลกๆ เหมือนเย็นกว่าปกติ เธอเดินผ่านกระจกบานใหญ่ข้างตู้เสื้อผ้า แล้วชะงัก เพราะในกระจกมันเหมือนมีคนยืนอยู่ด้านหลัง ทั้งที่ในห้องเงียบสนิท เธอรีบหันกลับไปดู แต่ไม่มีใคร พอคิดว่าคงตาฝาดก็เดินไปหยิบผ้าขนหนูเพื่ออาบน้ำ แต่พอก้าวผ่านกระจกอีกครั้ง คราวนี้ในเงากลับเห็น ผู้หญิงผมยาว หน้าเต็มไปด้วยเลือด ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังเธอ ชัดเจน แนนใจเต้นแรง หันกลับไปก็ยังไม่เห็นใคร แต่เสียงฝีเท้าแผ่วเบากลับดังขึ้นจากมุมห้อง พร้อมเสียงกระซิบข้างหูว่า เธอแย่งห้องฉัน ไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่ง ก่อนกระจกจะแตกดัง เพล้ง เช้าวันต่อมาเจ้าของห้องเล่าว่า เมื่อปีก่อนมีหญิงสาวผูกคอตายในห้องนี้ ตรงหน้ากระจกพอดี